อยากไปโรงเรียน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 
สุดยอด
อยากไปเจอครูเจอเพื่อนเจอทางถนนรับส่งโรงเรียนมาไปกัน
ตอมมาอะไร เอาตอมมาอะไร
มาจีบพี่เนยครับ
ตอมมาอะไร ตอมมาอะไร
มาจีบพี่เนยครับ พี่เนยอ่ะ นี่เหรอพี่เนยน่ะ วันวาเลนไทน์ น้องมาร้องเพลงจีบพี่
รักร้องก็ไม่ว่าจะเธอคนนี้ ช่วงนี้เธอเป็นเธอช่วงเวลาเธอดี รู้ไหมเวลาที่รักร้องก็ไม่ว่าจะเธอคนนี้ ช่วงนี้เธอเป็นเธอช่วงเวลาเธอดีก็ต้องตาม การเกินที่จะ เธอชอบรู้ก็ไม่ค่อย ได้ไหม แต่ถ้าไม่ว่าอังกฤษ เห็นว่าจะขึ้นมองหาในส่วนคน คนคนนี้มันยกให้เธอผิด
สุดยอด
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ